เสียงเรียกจากป่าลึก ยามเช้าตรู่ หมอกขาวลอยอ้อยอิ่งคลุมผืนป่าดงดิบ นายพรานอินแบกปืนยาวคู่ใจเดินลึกเข้าไปในป่าที่ชาวบ้านเล่าลือว่า ใครเข้าไปยามตะวันตกดินมักไม่ได้กลับออกมา เขาไม่เชื่อเรื่องผีหรือสิ่งลี้ลับ วันนี้เขาเข้าป่าเพื่อล่ากวางตัวใหญ่ที่เคยเห็นรอยเท้าอยู่แถวลำธารเก่า เสียงป่าดูปกติ จนกระทั่ง เสียงเรียกเบาๆ อิน อิน เสียงนั้นเหมือนเสียงคนรู้จัก เรียกมาจากในพงไม้ ทั้งที่เขาแน่ใจว่าไม่มีใครควรอยู่ที่นี่ หัวใจเริ่มเต้นแรง สัญชาตญาณนายพรานบอกว่า อย่าหันไป แต่เท้าเจ้ากรรมกลับก้าวตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ เงาที่ไม่มีเงา เมื่อหมอกเริ่มหนาขึ้น อินเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ รูปร่างเหมือนคน แต่ไม่มีเงา ดวงตาของมันดำสนิท รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ และทันใดนั้น ป่าทั้งผืนก็เงียบสนิท ราวกับถูกกลืนเสียงไปหมด เจ้ามาแทนที่ข้า เสียงนั้นดังขึ้นในหัว ไม่ได้ผ่านหู อินยกปืนขึ้นยิง เสียงปืนดัง แต่กระสุนทะลุร่างนั้นไปราวกับยิงใส่หมอก สิ่งนั้นพุ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว การเอาชีวิตรอด อินทิ้งปืน วิ่งสุดแรงเกิด หนามเกี่ยวขา กิ่งไม้ฟาดหน้า แต่เขาไม่หยุด เขานึกถึงคำสอนของปู่ที่เคยเป็นนายพรานเหมือนกัน ถ้าเจอของในป่าที่ไม่ใช่สัตว์ อย่าวิ่งหนีตรงๆ ให้ข้ามน้ำแล้วอย่าหันกลับมอง เขากระโดดลงลำธารเย็นเฉียบ กลั้นหายใจ ดำลงไปใต้ผิวน้ำ เสียงคำรามดังเหนือหัว น้ำสั่นสะเทือน ราวกับบางสิ่งกำลังโกรธเกรี้ยว เมื่ออินโผล่ขึ้นอีกฝั่ง ทุกอย่างเงียบ ป่ากลับมาเหมือนเดิม ไม่มีเงา ไม่มีเสียง ไม่มีสิ่งลี้ลับ หลังจากวันนั้น อินรอดชีวิต แต่เขาไม่เข้าป่าลึกอีกเลย ทุกคืนเขายังได้ยินเสียงเรียกแผ่วเบาจากขอบป่า อิน อิน อิน